รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดตำนานกับเผ่าทองนะครับสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาชื่นชมนะครับกับโบราณสถานต่างๆนะครับที่ตั้งอยู่ในเขตมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับท่านผู้ชมครับในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับ จะมีนะครับโบราณสถานต่างๆในสมัยอยุธยาอยู่เป็นจำนวนมากนะครับและเป็นโบราณสถานที่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะนึกไม่ถึงว่าจะมีนะครับโบราณสถานที่สวยงามและก็ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างมากมายในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ ตอนนี้นะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาที่ บริเวณโบราณสถานแห่งหนึ่งนะครับในบริเวณ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะครับท่านผู้ชมก็คงเห็นในป้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คงจะสงสัยว่าจะออกเสียงยังไงนะครับก็ สะพานเทพหมีนะครับหมีจริงๆนะครับหมีที่แปลว่าแบร์ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับก็หมีสี่ขานี่แหละนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยนะครับผมมากับอาจารย์ปัตพงษ์ชื่นบุญนะครับ แล้วก็ชื่อเล่นชื่ออาจารย์เอนะครับก็สวัสดีอาจารย์เอก่อนเลยอาจารย์เอสวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์สวัสดีท่านผู้ชมได้เลย
ครับสวัสดีครับอาจารย์แพรสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับครับผม
นะครับ อาจารย์เอตำแหน่งอะไรฮะ
ก็ตอนนี้เป็นนักวิชาการศึกษานะครับของสถาบันอยุธยาศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ
ครับ
ครับผม
ก็ท่านผู้ชมครับอาจารย์เอนอกจากจะเป็นตำแหน่งนักวิชาการเนี่ยนะครับท่านอาจารย์เอยังมีดีกรีสูงสุดนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็น PhD ก็คือเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอยุธยาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราโชคดีนะครับท่านผู้ชมครับผมก็สบายๆไม่ต้องทำงานมาก <laughs> เรามีคนช่วยเล่า <laughs> อาจารย์ทำไมชื่อเทพหมี
จริงๆแล้วสะพานเนี่ยมีหลายชื่อมากนะครับแล้วก็ปรากฏอยู่ในทั้งในเอกสารของชาวต่างชาติเอกสารชาวกรุงศรีอยุธยาอย่างเช่นคำให้การกุหลวงว่าประดู่ทรงธรรมนะครับชื่อเนี่ยมีทั้งเทศมี
ฮะ
เทพหม
เทีพหมี
สะพานวานอน
สะพานวานอน
นะครับซึ่งเป็น
เทพอรชุน
เทพ สะพานหลวงเทพวรชุนด้วยนะครับซึ่งมีที่มาหลากหลายมากครับ
หลากหลายหมดเลยอ่ะทำไมถึงเรียกสะพานหลวงเทพอรชุน
ครับ ครับเขาก็สันนิษฐานว่าเนื่องจากคนที่ มีส่วนร่วมในการสร้างและก็บูรณะสะพานนี้ก็คือหลวงเทพอรชุนนะครับซึ่งมี เป็นตำแหน่งขุนนางใหญ่แล้วก็มีบ้านเรือนอยู่ใกล้กับสะพานแห่งนี้ด้วยนะครับ
อ๋อก็คงละแวกแถวนี้แหละนะ
หลวงเทพอรชุนเนี่ยชื่อเล่นว่าหมีครับอาจารย์
อ๋อหลวงเทพอรชุนชื่อเล่นชื่อหมี
ครับครับผม
นะครับก็เลยเป็นสะพานเทพหมี
ครับ
อ๋อเทพอรชุนหมี
ใช่ครับทีนี้
แปลว่าสมัยนั้นน่าจะมีหลายเทพอรชุนนะ
หลายเทพครับ
เทพอรชุนนู้นเทพอรชุนนี้เทพอรชุนแพนเทพอรชุนเอแล้วก็นี่เทพอรชุนหมี
ครับ ครับ <laughs> หมีแล้วทีนี้ หลวงเทพวรชุนเนี่ยนะครับในเอกสารนะก็บอกว่ามีอยู่สองยุคสมัยด้วยกันคือสมัยสมเด็จพระนเรศวรกับสมัยอยุธยาตอนปลาย
<laughs> โอ้ ยเก่าแก่โบราณกาล
นะแต่ส่วนใหญ่นักวิชาการก็ให้ความเห็นว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ในสมัยอยุธยาตอนปลายมากกว่า ครับเพราะว่ามันสัมพันธ์กับตัวสถาปัตยกรรมรูปแบบสะพานนะครับนะที่เป็นการก่อซุ้มโค้งแบบกลีบบัวซึ่งน่าจะเข้ามาในช่วงหลังรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์แล้วนะฮะ
รูปแบบ ใช่ ฮะ ใช่ท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วเนี่ยนะไอ้เจ้าซุ้มโค้งของสะพานเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นซุ้มโค้งที่ต้องบอกว่า
ครับ
เราเนี่ยนะครับได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจากเปอร์เซียโดยตรงนะครับเราได้รับอิทธิพลเนี่ยนะครับซุ้มโค้งเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรก ในโลกนี้หลายคนนึกว่าเกิดขึ้นในสมัยกรีกโรมันนะฮะไม่ใช่ท่านผู้ชมครับซุ้มโค้งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมียนะฮะสมัยอัสซีเรียนะฮะแล้วก็สมัยอียิปต์ ซึ่ง3สมัยเนี่ยนะครับ มันเก่าขึ้นไป มากกว่าสมัยกรีกโรมันกรีกนี่มันก็ 3,000 ปีโรมันเมื่อ 2,000 ปีนะครับแต่ว่าอียิปต์เนี่ยขึ้นไปถึง 5-6,000 ปีเมโสโปเตเมียก็ 5,000 ปีอัพขึ้นไป คลองเนี่ย12 เมตร
ครับ
เป็นหนึ่งในคลองที่ใหญ่ที่สุดนะฮะของกรุงศรีอยุธยาเดี๋ยวอาจารย์เอจะเอาแผนที่นะครับของมหาลัยราชภัฏอยุธยาเนี่ยนะครับแผนที่โบราณที่เก็บอยู่ที่อาคารอะไรนะ
ใช่ครับ อยู่ที่สถาบันยุวศึกษามีครับครับ
สถาบัน
อยุธยาศึกษาครับ
อยุธยาศึกษา
ครับผม
ท่านอาจารย์เอก็จะมีข้อมูล แผนที่นี้นะฮะเป็นของดัตช์
ครับ
นะฮะแล้วก็เขียนภาพนะฮะแผนที่อยุธยาแล้วก็มีคลอง
ครับ
เทพหมีเนี่ยนะฮะ เป็นส่วนที่เป็นส่วนโค้งใหญ่และในส่วนโค้งของคลองเนี่ยจะมีรูปของสะพานเทพหมีเนี่ยตัดข้ามด้วย
ครับ
นะครับเดี๋ยวดูแผนที่โอ้โหกระเลิกมากเลยท่านผู้ชมก็เห็นพร้อมผมนี่แหละนะฮะ
ครับครับ
และเป็นคลองสำคัญก็คือตอนที่พระเจ้าหลุยที่14 ของฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะเชิญพระราชสารมาถวายสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยนะครับในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ย
ครับ
สมเด็จพระนารายณ์ก็โปรดให้จัดขบวนเรือ
ครับ
นะฮะไปอัญเชิญพระราชสารมาเพื่อที่จะกลับมาเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา ในพงศาวดารเขียนว่า ขบวนเรือนี่มี3แถว
ครับผม
นะฮะ สามารถลอดผ่านคลองเทพหมีเนี่ยไปได้หมดเลยทั้ง3แถว
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ของ สะพานนี้
ครับ
และที่สำคัญนะฮะท่านผู้ชมครับอย่างที่ได้กราบเรียนสะพานเนี่ยมันไม่ใช่คนไทยสร้าง ลักษณะที่การทำไอ้ตัวปะทะน้ำแบบนี้เนี่ยนะฮะมันจะมีหลายรูปแบบอันนี้คือปะทะน้ำแบบ ครึ่งวงกลม
โค้งแบบครึ่งวงกลมฮะ
บางทีก็จะปะทะ แบบ แหลมแบบนี้หรือไม่ก็แหลมแบบหน้าตัดนะฮะมันจะมีหลายรูปแบบการทำจุดปะทะน้ำแบบนี้เนี่ยนอกจากจะปะทะแรงน้ำแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังเป็นการปะทะพวกไม้ซุงหัวเรือเรือทิ่มเข้าไปชนซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยนะฮะไม่ใช่ของไทย เราพบลักษณะปะทะน้ำแบบนี้เนี่ยนะฮะในสะพานต่างๆทั่วไปในยุโรปนะฮะในตั้งแต่อายุ300 500 800 พันปีมีหมดรวมไปจนถึงที่เมืองอิสฟาฮานนะครับเมืองอิสฟาฮานใน ประเทศอิหร่านก็จะมีจุดปะทะน้ำแบบนี้ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากนะครับในอีกทฤษฎีหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าหลวงเทพอรชุนเนี่ยนะฮะแต่ที่อาจารย์นอนหน้าปากน้ำท่านตั้งทฤษฎีว่าอะไรนะ
ครับก็จะมี มีอีกหลายท่านครับอย่างเช่นท่านอาจารย์จุลิศพงศ์ท่านก็เคยบอกว่าสะพานนี้น่าจะมาจากภาษาเปอร์เซียโบราณหรือเปล่าที่แปลว่าเทสมีออกเสียงว่าเทสมีหมายถึงว่าเปิดนะ ครับเทสมีอย่างเช่น
Test me Test me
ครับอย่างอาลีบาบา Open Sis นะ
Test me
Open Sesame นะครับ
Open test me
ครับผม
Open test me
ครับ
<laughs> เปิดเลย
แล้วในเอกสารบางฉบับก็บอกว่าชื่อสะพานวานอนครับซึ่ง
อ๋อ
อันนี้เป็นแนวคิดอย่างพุทธเพราะว่าคำว่าวานอนเนี่ย น่าจะหมายถึงชื่อของพระโพธิสัตว์ตอนที่เสวยพระชาติเป็นมหากปิชาดกท่านก็เอาตัวเองเนี่ยทอดเป็นสะพานให้ฝูงลิงเนี่ยข้ามพ้นอันตรายจากพรานป่าครับ
อ๋อ อืม ข้าม อ๋อ อ๋อมหากปิชาดกนะฮะ
คำมหากปิชาดกครับ
ก็จริงๆลิงเกลียดกะปินะ
ครับ
แล้วทำไมจะเรียกกันว่ามหากปิชาดกก็ไม่รู้บาปกรรมอีกก็พระโพธิสัตว์500ชาติ 550ชาติเนี่ยนะฮะหนึ่งในนั้นเนี่ยเสวยพระชาติเป็นพญาวานร
ครับ ครับ ครับ
เราเรียกในภาษาบาลีเนี่ยลิงเนี่ยนะฮะก็คือกะปิมหากะปิเนี่ยมหากปิชาดกเนี่ย
ครับ
ก็ ท่านก็อย่างที่อาจารย์ว่านะทอดตัวให้มีไฟป่าแล้วก็ทอดตัวข้ามแม่น้ำให้ลิงทั้งหลายข้ามไป
ครับ
ยอมสละชีวิตต่างๆนะครับ
ครับ
ก็เป็นที่มาของเทศมีทั้งนั้น
ครับ
บางอีกตำนานหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเทศมีเนี่ยนะฮะมาจากคำว่าเทศ
ครับ
ที่นี่สะกดว่าสระเอทอสอสลาไอ้สบใบไม้แต่จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะกล่อนมาจากสอสลา
ครับ ครับ
เพราะว่าคำว่าเทศเนี่ยในภาษาบทไทยเนี่ยก็แปลว่าของที่มาจากต่างประเทศมะเขือเทศนกกระจอกเทศอะไรที่มาจาก มันเทศ
ครับ
อะไรที่มาจากต่างชาติเนี่ยเราเรียกเทศทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นคนต่างชาติเนี่ยนะครับมาช่วยสร้าง
ครับ ครับ ครับ
นะครับอันนี้เป็นร่องรอยที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เราก็ว่ายน้ำกันพอสมควรเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมที่อื่นต่อครับ
ครับ
แต่ก่อนนี่หมาดุเนี่ยนะจับหมาใส่ตะกร้อไม่เห่าเลยไม่กัดด้วยตอนนี้เผ่าทองใส่ตะกร้อนะฮะทั้งเห่าทั้งกัด